คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
สำหรับในช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องของการรับมือพายุคัลแมกีกันบ้างนะคะด้านกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะได้ออกประกาศเตือนให้เฝ้าระวังพายุคัลแมกีซึ่งอาจทำให้หลายพื้นที่เนี่ยได้เจอกับฝนตกหนักนะคะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงน้ำล้นตลิ่งได้นะคะด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ก็ไม่รอช้าค่ะออกประกาศเตือนไปยัง66จังหวัดทั่วประเทศนะคะทั้งภาคเหนืออีสานกลางใต้และกรุงเทพค่ะเตรียมพร้อมรับมือนะคะแล้วก็พร้อมกันนี้ค่ะยังสั่งการให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะเพื่อที่จะพร้อมให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันทีหากว่าเกิดเหตุนะคะด้านนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้สั่งจัดตั้งทีมปฏิบัติการนะคะพร้อมเตรียมเครื่องจักรกลสาธารณภัยไว้ในพื้นที่เสี่ยงค่ะเพื่อเข้าช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วหากเกิดอุทกภัยนะคะส่วนสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ค่ะก็กำลังจับตาสถานการณ์น้ำในเขื่อนใหญ่นะคะโดยเฉพาะเขื่อนภูมิพลค่ะและย้ำให้ทุกหน่วยงานนะคะบริหารจัดการน้ำอย่างรอบคอบต้องไม่ให้กระทบประชาชนค่ะแล้วก็ต้องคำนึงถึงการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งด้วยนะคะด้านกรมชลประทานค่ะก็มีการปรับเพิ่มการระบายน้ำนะคะจากเขื่อนเจ้าพระยาเป็น 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะเพื่อเตรียมรับน้ำเหนือที่จะไหลลงมาจากฝนหนักในช่วงนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะก็มีการลงพื้นที่ของนางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะเพื่อติดตามการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยท่านก็ย้ำว่าทุกการช่วยเหลือค่ะต้องอิงข้อมูลจริงจากพื้นที่เพื่อให้ฟื้นฟูได้เร็วแล้วก็ไม่ให้ใครตกหล่นนะคะส่วนทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ลงพื้นที่จังหวัดปทุมธานีค่ะพร้อมกำชับให้กระทรวงเกษตรจัดการน้ำอย่างเป็นระบบนะคะเพื่อให้รับมือได้ทั้งช่วงฝนแล้วก็หน้าแล้งท้ายนี้ก็อยากฝากไปถึงคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะช่วงนี้ใครอยู่ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้งอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะอย่าลืมติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดนะคะเวลามีการประกาศเตือนภัยต่างๆเราก็จะได้เตรียมตัวได้ทันนะคะแล้วก็เรื่องของการเก็บของมีค่าขึ้นที่สูงเตรียมของจำเป็นให้พร้อมค่ะที่สำคัญการดูแลคนในครอบครัวและเพื่อนบ้านนะคะอย่างเด็กเล็กผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงต่างๆนะคะถือว่าเป็นลำดับแรกๆเลยนะคะที่เราควรจะให้ความช่วยเหลือก่อนนะคะก็เป็นเรื่องของการรับมือคัลแมกีนะคะ 7-9 พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะคะ